เจ้าของอ่ะอยู่กันประมาณห้าคนก็คือมีพ่อแม่สองคนแล้วก็ลูกสามคนทางลูกๆทั้งสามคนอ่ะก็เริ่มโตแล้วก็รู้สึกว่ายังอยากให้ทุกคนอ่ะอยู่ด้วยกันให้มันมีทั้งความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็มีพื้นที่ที่มันสามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ได้ด้วย
อืม
ฮะใช้แบบรูปแบบบ้านเรือนไทยนะครับมาในการออกแบบมันก็เลยมีการวางผังที่เป็นเหมือนแบบการขยายตัวเหมือนเรือนหมู่ มันมีการเชื่อมกันของฟังก์ชันของที่ว่างความสนิทสนมปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อ
คือเป็นเป็น main concept ของของของการทำบ้านหลังนี้เลยส่วนที่เป็นด้านหน้าบ้านของบ้านเก่าเนี่ยเป็นพื้นที่รวมตัวของของคนในบ้าน
ฮะ อ่า ครับ
เราวางฟังก์ชันที่มันอาจจะดูเหมือนไม่เข้ากันเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนคนที่ มีอายุต่างกันหลาย gen มาอยู่ด้วยกันในบ้านหลังหนึ่ง
อ่า
ฮะ
ขึ้นมาชั้นสองนะครับพี่ท็อปบริเวณตรงนี้มันคือเป็นพื้นที่ชานที่เชื่อมระหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่ด้วย
ใช่ใช่ครับเป็นตัวเชื่อมของทางบ้านคุณอยากจะเลือกให้มีปฏิสัมพันธ์กันทั้งครอบครัวหรือคุณสามารถจะเลือกใช้ชีวิตแบบ privacy ในช่วงเวลาหนึ่งๆได้ตอนแรกผมให้เป็นลูกสามคนอยู่คนละชั้นเลยพอเราตีโจทย์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นละผมก็เลยพยายามทำให้มันเป็นเหมือน unit ของแต่ละคนที่สามารถเชื่อมต่อกันได้
อืมครับ
มันก็เลยออกมาในรูปแบบของ duplex unit ของของลูกๆครับพื้นที่ตัวนี้มันประมาณสักหกสิบกว่าตารางเมตรคือมันเท่ากับคอนโดสองห้องนอนสองห้องน้ำต่อให้มันแยกบ้านเป็นของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเวลากลับบ้านมาเนี่ยมันยังมีการพูดคุยกับน้องข้างห้องหรืออาจจะแบบเจอพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืม อ่า มันมีโอกาสในการที่จะได้ปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวมากขึ้น
ใช่ครับ
Exterior หรือว่างานออกแบบภายนอกดูแล้วเราได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของความเป็นแบบ Modern Tropical
เรือนไทยเนี่ยแหละที่มันตอบโจทย์สภาวะแวดล้อมหรือว่าสภาภูมิอากาศของเมืองไทยได้ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ก็มีการใช้หลังคาจั่วหรือการหลังคาซ้อนชั้นเพื่อระบายอากาศตัวพื้นเราตีเว้นร่องแล้วก็ปล่อยเหมือนคล้ายๆบ้านไทยสมัยก่อนที่โชว์ตรงโชว์พื้นไม้เลย
เห็นเรื่องของจั่วเรื่องของชายคาคำนึงถึงแสงคำนึงถึงลม
มันเป็นการตอบโจทย์แล้วก็มันเป็นการที่จะส่งต่อสภาพอากาศที่ดีหรือการระบายอากาศที่ดีต่อพื้นที่รอบข้างด้วย